สวัสดีครับ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี เวอร์ชันนักทำไตเติ้ลประจำวันวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พบเราสองแมวที่จะมารายงานข่าวเล่นๆครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมข่าวกันเลย
ค่ะ วันนี้ได้มีคลิปเหตุการณ์เจ้าหน้าที่มีปากเสียงกับผู้ใช้รถบนถนนสายเล็ก หลังเจ้าหน้าที่เข้าตักเตือนชายคนหนึ่งที่ขับรถมาตามปกติ ให้หยุดรถชั่วคราว เนื่องจากมีช้างป่าเดินข้ามถนนเพื่อความปลอดภัย อย่างไรก็ตามชายคนดังกล่าวไม่ยอมปฏิบัติตามคำเตือน และพยายามจะขับรถฝ่าต่อไปโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามอธิบายและพูดตักเตือน แต่กลับถูกโต้เถียงทำให้ชายคนดังกล่าวแสดงท่าทีไม่พอใจและมีท่าทางหาเรื่อง ภายหลังเมื่อช้างเดินหลบไปอยู่ขอบถนนด้านซ้าย ชายคนดังกล่าวได้ขับรถออกไป พร้อมกล่าวหาเจ้าหน้าที่ว่าใช้อำนาจเกินขอบเขต ทั้งที่พฤติกรรมของตนเองกลับไม่เหมาะสม เหตุการณ์ดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ และกลายเป็นกระแสทางลบ โดยจนถึงขณะนี้เจ้าตัวยังไม่มีการออกมาชี้แจงหรือขอโทษแต่อย่างใด
บ้าอะไรพูดกูบ้าเหรอพูดกูบ้าเหรอ
ผมบอกแค่ขยับไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
ก็ผมก็บอกให้คุณขยับไปอย่างนี้อย่างนี้ ทำไมเหมือนกันอ่ะ อย่ามาว่านะ
พักชมโฆษณาก่อนสักครู่และมารับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ เพื่อประเทศชาติ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เกิดความมั่นคง ประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อันจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมือง โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบและเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ และประชาชนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ณ สถานที่ต่างๆ ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรยี่งอ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน เจ็ดสิบห้า ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน วันที่ สิบหก ตุลาคม และวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นเดินทางไปยังกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์หก อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน แปดสิบ ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุสร้างสถานการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม กันยายน วันที่ ห้า ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ กองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์หก อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ต่อจากนั้นเดินทางไปยังหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนใต้ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าสิบ ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุสร้างสถานการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน และวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนใต้ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ที่ห้องประชุมหนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี องคมนตรีร่วมประชุมวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จังหวัดชายแดนใต้ จากนั้น องคมนตรีเข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งที่สองของมูลนิธิพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานที่จะทรงสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชกรณียกิจ เพื่อให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อ และเมื่อจบการศึกษาตามหลักสูตรแล้ว สามารถหางานทำได้ทันที หรือนำความรู้ที่ได้ศึกษามาไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้ ซึ่งนักเรียนทั้งหมดจะพักอาศัยในโครงการตลอดหลักสูตร หนึ่ง ปี โดยไม่เสียค่าที่พัก ค่าอาหารและค่าเล่าเรียน และการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติได้จริง และสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ ปัจจุบันเปิดสอนใน ห้า หลักสูตร ได้แก่ ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างซ่อมรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตร ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม และช่างสีรถยนต์ ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุลอบวางเพลิงเผาสถานีบริการน้ำมัน เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สถานีบริการน้ำมันในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
จบข่าวในพระราชสำนักแล้ว มารับชมรายละเอียดสภาพอากาศกันต่อจากรายการรู้ทันอากาศ โดยคุณสมศักดิ์ศรีกุลกันต่อครับ จบข่าวกันแล้วรับชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครรักฉบับร้ายค่ะ และพุทธศาสนสุภาษิต อุทธาตาวินเตธนัง คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ